พ่อครับพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไร พักสักครู่ก็หายแล้ว อ่ะ พ่อ อาการของท่านบอกอยู่แล้วในข่าวสารนั้น อาจจะเป็นเพราะท่านให้ความสำคัญกับมันจริงๆ รีบมาขอร้องท่าน พี่หลันแต่งตัวสวยจัง นี่คิดจะไปเดทหรือเปล่า เดทอะไรกัน อีก2 วันจะมีการประมูลโรงงานหยุนเฉิง คนที่จะไปก็เป็นแต่เจ้าของกิจการใหญ่ๆทั้งนั้น ถ้าฉันรู้จักคน2-3 คน ก็จะขายของโบราณที่เก็บสะสมไว้ได้แล้ว เพื่อนของฉันชวนฉันไปงานเลี้ยง บอกว่าจะช่วยฉันจัดการบัตรเชิญให้ นี่เธอจะไปล่อลวงบรรดาเจ้านายใหญ่เหรอ
去色诱那些大老板。
ฉันจะตีเธอเชื่อไหม คุณหยวนชิงหัวให้คุณหลิวหรือเปล่า ให้แล้ว พี่หลานเคยได้ยินเรื่องหยกคิรินไหมคะ แน่นอนว่าเคยได้ยิน นั่นมันสมบัติล้ำค่าไม่มีราคา แต่หายไปนานหลายปีแล้ว มีคนบอกว่าประกาศรางวัล1,000 ล้านก็ยังหาไม่เจอ ถามทำไมคะ เอาไปสู่ขอ สู่ขอ อีตัวแสบวันนี้แกตายแน่
今天死定了！
ปล่อยฉันนะ นี่อยู่เฉยๆให้ฉันซัด แล้วแกไอ้หนุ่มน้อย ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอที่ดูจะเก่งนัก มายุ่งกับผู้หญิงของฉันยังกล้าจะมาทำร้ายฉันอีก พวกหมาบ้าอำนาจ ถ้าแน่จริงก็ปล่อยฉันซัด พวกเรามาทีละคน ไอ้น้องรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร มันพูดถึงเรื่อง การแจ้งความครั้งก่อนฉันให้พวกติดการพนันไปเอาเงินมาให้ฉัน แล้วก็ส่งผู้หญิงคนนี้ไปนอนบนเตียงของนายด้วย แต่นายมันทำลายทุกอย่างเสียหมด คิดว่าเรื่องนี้จะจัดการยังไงดี
该怎么算？
นายอยากจัดการยังไงก็จัดไป เอาขวานมา เอาแค่ข้างเดียว เลือกซะมือซ้ายหรือมือขวา ปล่อยเขาไปถ้ามีอะไรก็มาที่ฉัน เงียบไปเลย ฉันไม่เลือกฉันไม่เลือก ไม่เลือกก็ช่างมัน ถ้าเลือกก็มือขวา หยุด พวกคุณก็แค่ต้องการเงินใช่ไหมฉันให้พวกคุณ พี่ลัน ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอโทษนะครับพี่ลัน ถ้าฉันเก่งกว่านี้ฉันคงปกป้องพี่ได้แล้ว เป็นฉันที่ทำให้พี่เดือดร้อน นี่คือเงินทั้งหมดของฉัน เอาเงินไปแล้วก็ไปให้พ้น ถ้าฉันเห็นพวกแกอีก ได้ อีตัวเมียสารเลว ไอ้เวรฉันขอเงินแกแกก็ไม่ให้ เพราะไอ้หน้าหวานนี่ แกเอาเงินทั้งหมดไปให้มันใช่ไหม วันนี้กูจะฆ่าแกให้ตายเลย เรื่องเงินฉันขอจบไปแล้ว
钱的事儿就过。
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง คุณอยากได้อะไร สามีคุณเซ็นสัญญาขายตัวให้ฉันแล้ว ตอนนี้คุณถูกขายให้สถานบันเทิงของฉันแล้ว คุณมันเลวทรามต่ำช้า อีตัวแสบ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณเอง อย่าห่วงฉันจะไม่ส่งเธอไปที่ของเธอเร็วขนาดนั้นหรอก
快就把你送到那个地方。
ฉันต้องรอให้ฉันกับพี่น้องของฉันไปส่งเธอเอง แล้วปล่อยให้ซูซิวอนกล้าทำอะไรอีก มีฉันอยู่พวกเธออย่าคิดแต่ต้องพี่แหลนสักเส้นผมเดียว
一个头发。
ปล่อยเขา ปล่อยเขา หยุดมือทุกคนให้หมด เวนเอ้ย นี่มันผู้หญิงอะไรมาจากไหนเนี่ย หาเรื่องตายหรือไง เวนเอ้ย พวกมึงนี่มันเลวทรามจริงๆ คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นลูกสาวของโจเจิ้นเทียน อะไรนะ โจเจิ้นเทียน โจเจิ้นเทียน ท่านประธานหญิงมาที่นี่ได้อย่างไร กล้าดียังไง ถึงกับกล้าลงมือกับแขกของตระกูลโจ แขกสำคัญคือใครกัน คุณชายเสี่ยวไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ ท่านเป็นแขกของท่านผู้หญิง มานี่เลยคุณหนูมาขอโทษซะ คุณชายคะ ฉันจะไม่เป็นเสียไทสารตลอดไปหรอก ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นแขกของนางสาวจาง อย่างนี้พวกคุณก็คุยกันดีๆ สิ ปล่อยปล่อยนะ คุณน่าเป็นยังไงบ้าง เซียวฉี คุกเข่าลงหมดทุกคน คุณเซียวจะจัดการกับพวกนี้ยังไง คุณเซียวครับ คุณเซียวครับ ผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเขาเป็นเขา เขาเป็นหนี้การพนันผมและเขาก็ใช้หนี้ไม่ได้ ให้เขากับเมียเขาใช้หนี้แทน ไม่งั้นฉันจะจัดการมัน ไอ้เสือดาวหัวรั้น ผมก็ไม่กล้าหรอกครับ ไปตายซะ มึงหมายตาผู้หญิงของกู วางแผนดักกู จงใจให้กูเซ็นสัญญาขายตัว ไปตายซะ ปิดปากหมดทุกคน คุณเซียวคำพูดของคุณเพียงคำเดียว ก็ตัดสินชีวิตความตายของคนพวกนี้แล้วนะ ที่หลานเชื่อฟังคุณทุกอย่างค่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่า ที่รัก ผมขอร้องคุณเถอะครับ โปรดปล่อยผมไปเถอะครับ ได้ไหมครับ ผมขอสาบานว่าตลอดชีวิตนี้ผมจะไม่ไปรบกวนคุณอีกเลย เรียกฉันว่ามีแล้ว ไปให้พ้นไปเลย คุณเซียวครับพ่อฉันอยากเจอคุณ ไปกับฉันหน่อยสิคะ รีบไปกันเถอะฉันไม่สบายใจ เดี๋ยวฉันไปกับคุณทีหลัง คุณไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับฉัน ไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันบอกแล้วว่าฉันจะไปหลังงานเลี้ยง
我再去。
เซียวชิง ฉันอยู่ที่เจิ้งหวังจู ถึงแล้วโทรหาฉันนะ เซียวเจียคราวหน้าอย่าไปขอโทษแทนฉันกับคุณหนูเจ้าอีกเลยนะ เขาไม่ใช่คนที่จะไปขัดใจได้ ขัดใจก็ขัดใจไป เพื่อเธอรู้
知道。
ทุกคนมาครบแล้วนะ ทำไมคุณยังไม่มาล่ะคะ หรือว่าไม่อยากได้บัตรเชิญงานประมูลแล้วล่ะคะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนูขอโทษค่ะเพื่อนหนูโทรมากระตุ้นแล้วค่ะ คุณก็รีบไปที่จอมจักรพรรดิด้วยนะคะ อย่าให้ท่านประมุขโจรอคอยนานเกินไปนะคะ ค่ะ เผาเงินไอ้พวกไร้ประโยชน์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็หัวหน้าตระกูลเจ้าเชิญข้ามาสิ หัวหน้าตระกูลเจ้ามีฐานะแบบไหน แล้วเจ้าล่ะมีฐานะแบบไหน ท่านจะเชิญเจ้าเต่าเขียวๆอย่างเจ้ามาได้ยังไง ใช่ข้ากับเสี่ยวเฉินอยู่ที่นี่ครึ่งวันแล้ว ยังเข้าไปไม่ได้เลย ด้วยฐานะอย่างเจ้าจะมีสิทธิ์เข้าไปได้ยังไง นั่นเพราะพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ต่างหาก ฉันโทรศัพท์ไปแค่สายเดียว ก็สามารถให้หัวหน้าตระกูลเจ้ามาพบได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิคนโง่เอ๋ย ตอนนี้พูดอะไรออกมาไม่รู้เรื่องเลยนะ แค่หมาเห่าเท่านั้นเอง ถ้าเขาโทรศัพท์ไปสายเดียวแล้ว เรียกหัวหน้าตระกูลเจ้ามาได้ งั้นฉันคุกเข่าคลานออกไปจากตรงนี้ก็ได้ งั้นก็คอยคุกเข่าคลานไปเถอะ บอกหัวหน้าตระกูลเจ้า ข้ามาถึงแล้ว เจ้าคนโง่นี่คิดการไกลเหมือนกันนะ นามบัตรก็เตรียมพร้อมแล้วฮ่าฮ่าฮ่าถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังให้หัวหน้าตระกูลเจ้าออกมาต้อนรับเจ้า ท่านเจ้าผู้ว่าฮ่าฮ่า หัวหน้าตระกูลเจ้า ข้าคือเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดตระกูลสั้น ผมมาขอร่วมมือกับท่านครับ ตระกูลซื่อของท่านยังไม่มีคุณสมบัติที่จะร่วมมือกับข้า งั้นไอ้คนไร้ค่าคนนี้ก็ไม่ต้องร่วมมือด้วย บังอาจเสี่ยวเสินอิงเป็นแขกผู้มีเกียรติที่ตระกูลเจ้าเชิญมา กล้าไม่ให้เกียรติเสี่ยวเสินอิง นั่นก็เท่ากับไม่ให้เกียรติแขกผู้มีเกียรติของตระกูลเจ้า นี่เจ้าตระกูลเจ้า ท่านจำผิดคนแล้วกระมัง เขาเป็นแค่เต่าบกตัวเขียวๆ จะมาเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลเจ้าได้ยังไง ใช่แล้วท่านประมุขตระกูลเจ้า เขาเป็นแค่คนจนบ้านนอก ฉันทิ้งเขาไว้ข้างหลังไปไกลแล้ว ใช่ ปิดปากหมอผู้เชี่ยวชาญ ฉันเชิญเขามารักษาพ่อของฉัน ฮ่าฮ่างั้นพวกท่านคงมาผิดคนแล้วล่ะ ก็ไอเด็กนี่แหละ มันจะรู้เรื่องอะไร เรื่องรักษาโรคฮ่าฮ่าฮ่าก็คือเจ้าไง แต่ถ้าเกิดไปรักษาแล้วท่านตายขึ้นมา ตอนนั้นเสียใจก็สายไปแล้วล่ะ แต่ถ้ามันจะรักษา ฉันช่วยลองดูได้ ใช่ ท่านคิดอย่างไรกับข้อเสนอของนายเสี่ยวคะ เมื่อถึงคราวนี้ท่านประมุขตระกูลเจ้าพูดเช่นนี้แล้ว ข้าก็ขออนุญาตทำตามคำสั่งท่านเถอะ ท่านอยากกินอย่างไร ง่ายๆเลยค่ะท่านพูดมาเถอะ ข่าวจากค่ายทหารเว่ยหวู่ ท่านนี่อารมณ์ร้อนจัง ฮอร์โมนไม่สมดุล และประจำเดือนก็ไม่ปกติ ที่สำคัญที่สุดคือคุณเป็นริดสีดวง คุณพูดอะไรไร้สาระ คุณจะเป็นริดสีดวงก็ต่อเมื่อคุณเป็นริดสีดวงหรือเปล่าเฉินเซียวก็ยังไม่รู้ แมวตาบอดจับหนูได้ แล้วเขาก็เป็นอดีตภรรยาของคุณ คุณรู้ว่าเขามีโรคริดสีดวงทวารมันก็เรื่องปกติ คุณชายฉันอย่าไปฟังมันพูดเพ้อเจ้อใส่ไร้ป้ายสีเลย ร่างกายของฉันนะ ให้แค่คุณคนเดียวดู ไอ้หนูเวร คราวนี้ถือว่ามึงโชคดีไป ถ้ามึงแน่จริงลองดูตัวข้าดูสิ
看看本少爷
พูดผิดสักคำเดียว ชีวิตที่ฉันต้องการ